ขอเจริญพรมายังญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน วันนี้รายการฟังธรรมะจากพระไตรปิฎกก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมผู้ฟังอีกเช่นเคยเป็นประจำ ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ ในวันเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้อาตมาภาพพระปริญญาปริญญาโน เป็นผู้มาทำหน้าที่ในการบรรยาย ญาติโยมก็คงจะรอติดตามรับฟังกันอยู่ ในช่วงนี้อาตมาก็กำลังนำธรรมะเรื่อง อริยสัจสี่นะ ซึ่งญาติโยมก็คงจะติดตามรับฟัง มาตั้งแต่ต้นว่าเรื่องราวมีความเป็นมาอย่างไรโยม ก็ยังอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มที่สามสิบเอ็ดนะโยม สังยุตตนิกายมหาวารวรรคเล่มที่ห้าภาคที่สอง ญาติโยมก็ลองฟังไปอีกนะโยมนะ เรื่องเนื้อความ ของอริยสัจสี่เนี่ยที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงแสดงก็มีหลายนัยยะพอสมควรโยมใน วรรคนี้นะ เกี่ยวกับอริยสัจสี่ทั้งนั้นเลยโยมเนี่ย เดี๋ยวโยมฟังอุปมาการเกิดขึ้นของมนุษย์ เป็นของยาก การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเป็นของยาก ธรรมวินัยของพระพุทธเจ้าที่จะประกาศแล้วก็รุ่งเรืองรุ่งเรืองโดยยากโยม นะข้อความจะเป็นอย่างไรเนี่ยญาติโยมก็ลองฟังอุปมาตรงนี้อีกสูตรหนึ่งนะ ทุติย ฉิกขสูตร ว่าด้วย การได้ความเป็นมนุษย์แสนยาก ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนมหาปฐพีนี้ มีน้ำเป็นอันเดียวกัน โอ้โยม บุรุษโยนแอกซึ่งมีช่องเดียวลงไปในมหาปฐพีนั้น อันนี้หมายถึงแผ่นดินนะ สมมุติว่าแผ่นดินเป็นน้ำโยมนะ ลมทิศบุรพาพัดเอาแอกนั้นไปทางทิศปัจจิม ลมทิศปัจจิมพัดเอาไปทางทิศบุรพานะ ก็คือทิศตะวันตกทิศตะวันออกโยม ลมทิศอุดรพัดเอาไปทางทิศทักษิณ ลมทิศทักษิณพัดเอาไปทางทิศอุดร คือทิศเหนือทิศใต้นะ เรียกว่าลมพัด แอกไปมาไม่ได้หยุดเลยบนผิวน้ำโยมนะ พัดไปพัดมาด้วยคลื่นที่ซัดไปซัดมาโยม เต่าตาบอดมีอยู่ในมหาปฐพีนั้น คืออยู่ข้างล่างมหาสมุทรว่างั้นเถอะโยม ข้างล่างน้ำนะ ต่อล่วงร้อยปีร้อยปีมันจะโผล่ขึ้นคราวหนึ่งคราวหนึ่ง เธอทั้งหลายจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน เต่าตาบอดนั้นต่อร่วงไปร้อยปีร้อยปี มันจะโผล่ขึ้นคราวหนึ่งจะสอดคอให้เข้าไปในแอกซึ่งมีช่องเดียวโน้นได้บ้างหรือหนอ โอ้โหโยมเนาะ เรียกว่าแอก ช่อง ที่ลอยอยู่บนผิวน้ำไม่ได้หยุดนิ่งอยู่กับที่เลยนะโยมนะฮะ และเต่าตาบอดตัวนี้ ก็อยู่ข้างล่างลึกด้วย โผล่ขึ้นมานี่จะมาชนกับ แอกเนี่ยโอ้โหโยมจะเป็นของยากแล้วมั้งเนี่ย ภิกษุทั้งหลายก็ทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้อที่เต่าตาบอดต่อล่วงร้อยปีร้อยปีมันจะโผล่ขึ้นคราวหนึ่งคราวหนึ่งจะสอดคอเข้าไปในแอกซึ่งมีช่องเดียวโน้น เป็นของยากพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าฉันนั้นภิกษุทั้งหลาย การได้ความเป็นมนุษย์ เป็นของยากโยมเนี่ยการมาเกิดเป็นมนุษย์มีรูปร่างกายอาการสามสิบสองเนี่ยเป็นของยากนะเมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์ในอบายโยม พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าจะอุบัติในโลกเป็นการยาก ธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วจะรุ่งเรืองในโลกก็เป็นการยากความเป็นมนุษย์นี้เขาได้แล้ว พระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าอุบัติแล้วในโลกและ ธรรมวินัยที่พระตถาคตประกาศแล้วก็รุ่งเรืองอยู่ในโลก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายเพราะฉะนั้นแหละเธอทั้งหลายพึงกระทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่า นี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับทุกข์นี้ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ อือหือโยมตรงนี้เนาะเราเกิดเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าโชคดีที่สุดแล้วโยมเพราะโอกาส ที่เราจะได้มาเป็นมนุษย์เนี่ยในวัฏสงสารที่ เราเวียนว่ายตายเกิดมาถือว่าเรา ได้โดยยากแสนยากนะแล้วก็เป็นความโชคดีจริงๆที่กรรมจัดสรร ให้อัตภาพของเราเป็นมนุษย์ในชาตินี้เพราะว่า ในชาติก่อนๆเนี่ยกรรมอาจจะจัดสรรให้เราไปเกิดในภพภูมิอื่นๆโดยเฉพาะ ภพภูมิในอบายนะโดยมากเราได้อัตภาพของสัตว์ในอบาย เป็นส่วนมากโยมถ้าเราศึกษาคำสอนของพระพุทธเจ้ามา พอสมควรเนี่ย เราจะรู้ว่า การเกิดเป็นมนุษย์ของเราในแต่ละชาติในวัฏสงสารที่เราเวียนว่ายตายเกิดมา เมื่อเปรียบเทียบกับสัตว์ในอบายเนี่ยเราเกิดมาได้น้อยครั้งมากโยมโดยเฉพาะความเป็นมนุษย์นะ ดังนั้นในชาตินี้เราเป็นมนุษย์เราได้สิ่งที่มาได้ยากแสนยากแล้วนะเราอย่าไปทำ บาปกรรม เพื่อให้ตัวเองกลับไปสู่อบายภูมิอีกนะโยมเดี๋ยวจะกลับมายากอีก ทีนี้พระพุทธเจ้าอุบัติขึ้นมาในโลกก็ยากแสนยากโยม นะกว่าจะมีพระเจ้าพระองค์หนึ่ง อุบัติขึ้นมาในโลกเนี่ย นะ เมื่อพ้นจากยุคพระพุทธศาสนา ในยุคนี้แล้วอนาคตที่จะมีพระพุทธเจ้าพระองค์ใหม่มาอุบัติก็เป็นเรื่องยากแสนยากดุจเต่าตาบอดที่จะเอา หัวโผล่ขึ้นมา สวมเข้ากับช่องแอกนะ แล้วก็ธรรมวินัยคือพระไตรปิฎกหรือคำสอนของพระพุทธเจ้าเมื่อประกาศแล้วจะรุ่งเรืองในโลกก็ยากแสนยากเพราะอะไรเพราะว่า โดยมากบุคคลนั้นก็มีกิเลสมีตัณหามีอวิชชา คำสอนของพระพุทธเจ้าก็คือสอนให้ละกิเลสละตัณหาละอวิชชา ละความยึดมั่นถือมั่น แต่สัตว์โลกทั้งหลายนั้นก็เต็มไปด้วยกิเลสเนี่ยนะดังนั้นสัตว์โลกที่จะมองเห็นคุณค่า และช่วยกันฟังช่วยกันศึกษาเผยแผ่คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมาก ในช่วงนี้คำสอนของพระพุทธเจ้าก็ยังมีอยู่สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในพระไตรปิฎกโยม ก็ให้รีบศึกษาเอานะโยมนะ โอกาสที่จะ ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้าในภพชาติที่เราเวียนว่ายตายเกิดมาเนี่ยไม่รู้จะหาโอกาสไหนที่ดีเหมือนกับโอกาสนี้อีกแล้ว ท่านบอกว่าความเป็นมนุษย์นี้เราก็ได้แล้วท่านบอกนะ พระพุทธเจ้าก็อุบัติแล้วโยมพระธรรมวินัยที่พระพุทธเจ้าประกาศก็รุ่งเรืองแล้วควรที่ เธอทั้งหลายก็คือพวกเรานี่แหละโยม ที่จะกระทำความเพียรเพื่อที่จะ ตรัสรู้อริยสัจสี่โยมนะการตรัสรู้อริยสัจสี่ถือว่าเป็น ประโยชน์สูงสุดในการได้เกิดเป็นมนุษย์ในการได้พบพระพุทธเจ้าในการได้ฟังพระสัทธรรม นะก็คือเพื่อให้ตรัสรู้อริยสัจสี่นั่นเอง ตรงนี้ท่าน ขยายในอรรถกถาน่าฟังนะโยมก็ ลองฟังดูท่านจะขยายไว้ว่าอย่างไรบทว่ามหาปฐพีได้แก่แผ่นดินใหญ่ระหว่างจักรวาล ความว่าอัตถิจะมิทางความว่าถ้าว่าแอกนั้นไม่พึงเน่านะที่เป็นบ่วงเล็กๆนะ น้ำในทะเลจะไม่แห้งและเต่านั้นยังไม่ตายเหตุนั้น ก็จะพึงมีด้วยอำนาจตามความปรารถนาได้บ้างคือเต่าอาจจะโผล่หัวขึ้นมาสวมกับบ่วงได้บ้างเป็นบางครั้งบางคราวนะ ในคำว่าภิกษุทั้งหลายการได้ความเป็นมนุษย์เป็นของยากอย่างนี้ พระมหาศิวะเถระ ได้แสดงยุคทั้งสี่ คือการได้ความเป็นมนุษย์ ชื่อว่าได้ยากอย่างยิ่งเหมือนการที่เต่าตาบอดนั้นสอดคอเข้าไปทางช่องแอก ต่อมา อ่าแต่ว่าเหมือน เหมือนการที่บุรุษ ยืนอยู่ที่ขอบปากจักรวาล ด้านทิศตะวันออก โยนใส่เข้าไปอ๋ออันนี้ บุรุษ ยืนอยู่ที่จักรวาลด้านทิศตะวันออกโยนบ่วงลงไปนะโยมนะบ่วงคือแอกนั่นแหละ เต่าตาบอดจะเอา หัว โผล่ขึ้นมาสวมกับแอกก็เป็นของยากต่อมานะการเกิดขึ้นแห่งพระตถาคตเจ้า ชื่อว่าเป็นเหตุให้ถึงฝั่งก็ยากยิ่งยากอย่างยิ่งเหมือนการที่เต่าตาบอดตัวที่บุรุษ ผู้ยืนที่ขอบปากจักรวาลด้านทิศใต้โยนใส่ เข้าไปแล้วหมุนไปรอบๆอยู่ ถึงแอกอันแรกแล้ว ขึ้นไปสู่ช่องข้างบน โดยทางช่องสอดคอเข้าไปทางช่องอยู่เอออันนี้ก็อุปมาคล้ายๆกันนะโยมนะ ว่าแต่ว่าเป็นเพียงแค่บ่วง ที่โยนไปคนละทิศเท่านั้นเองโยมนะบ่วงที่ โยนไปบนผิวน้ำคนละทิศนะต่อมานะ การแสดงธรรมวินัย ที่พระตถาคตทรงประกาศแล้วชื่อว่าเป็นเหตุเกิดที่ยากยิ่ง การเผยแผ่พระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี้ก็ถือว่าเป็นการยากนะ เหมือนการที่เต่าตาบอดตัวที่บุรุษ ยืน ตัวที่บุรุษผู้ยืนที่ขอบปากจักรวาลด้านทิศตะวันตก โยนใส่เข้าไปแล้วหมุนไปรอบๆคล้ายๆกับมีแอก หรือบ่วงอยู่สี่บ่วงนะโยมนะต่างฝ่ายต่างก็โยนมาคนละทิศโยม บ่วงที่โยนมา จากแต่ละทิศแต่ละทิศก็ไม่ได้หยุดนิ่งเลยนะถูกลมทางทิศโน้นพัดมาทิศนี้ทางทิศนี้พัดไปทิศโน้นไม่ได้หยุดนะ การที่เต่าตาบอดจะเอา หัวโผล่ขึ้นมาสวมกับบ่วงในบ่วงที่สามเนี่ยก็เป็นการยากโยม เหมือนกับว่าพระธรรมวินัย ของพระพุทธเจ้าที่จะประกาศแล้วรุ่งเรืองก็เป็นไปโดยยากนะ ต่อมาข้อที่สี่โยมการแทงตลอด อริยสัจสี่ พึงทราบว่าเป็นเหตุเกิดที่ยากยิ่งกว่าอย่างยิ่ง เหมือนการที่เต่าตาบอดตัวที่บุรุษ ผู้ยืนที่ขอบปากจักรวาลด้านทิศเหนือโยนใส่ เข้าไปแล้วหมุนไปรอบๆอยู่ถึงแอกถึงแอกสามอันข้างบนแล้ว ขึ้นไปสู่ช่องข้างบน โดย ทาง ช่องแล้ว สอดคอเข้าไปทางช่องอยู่ โอ้โหโยมอันนี้ คล้ายๆกับว่า คือพิจารณาดูคล้ายๆกับว่า แอก ทั้งสี่แอกหรือบ่วงทั้งสี่บ่วงเนี่ย โอกาสที่บ่วง ทั้งสี่บ่วงจะ ลอยมาตรงกันพอดีนะคล้ายๆวางซ้อนกันโยมเอาหนังยางวางซ้อนกัน ทั้งสี่วงนะโยมนะ โอ้โยมทั้งสี่วงมาวาง วางซ้อนกันเป็นรูเดียวกันเนี่ย เต่าตาบอด คล้ายๆกับว่าการเกิดเป็นมนุษย์เนี่ย อ่าเพียงแค่บ่วงเดียวนะโยมนะเต่าตาบอดเอาหัวโผล่เข้าไปได้บ่วงเดียวโยม ทีนี้การเกิดขึ้นของพระพุทธเจ้าเนี่ยเหมือนกับว่าบ่วงสองบ่วงลอยมา ลอยมาซ้อนกันอยู่แล้วเต่าตาบอดก็เอาหัวโผล่เข้าไปได้นะ โอ้โหโยมทำไมยากอย่างนี้ อันนี้การที่ธรรมวินัยประกาศแล้วจะเจริญรุ่งเรืองก็เหมือนกับว่าบ่วงสามบ่วงนี่ ลอยมาซ้อนกันสามบ่วงโยม ทีนี้การตรัสรู้อริยสัจสี่ ก็ยากเหมือนกับ การ ที่บ่วงสี่บ่วงเนี่ย ลอยมาซ้อนกันสี่บ่วงโยมโอ้โห เป็นการยากนะโยมนะ <laughs> แต่พูดอย่างนี้ไม่ใช่ว่าโยมจะท้อใจนะโยมนะ ต้องบำเพ็ญบารมีโยมทุกวันนี้ก็มี เราได้เป็นมนุษย์แล้วนะโยมพระพุทธเจ้าอุบัติแล้ว แล้วก็ พระธรรมพระวินัยของพระพุทธเจ้าก็กำลังประกาศอยู่นะโยมนะส่วนการตรัสรู้อริยสัจสี่ก็เป็นหน้าที่ของ ญาติโยมผู้ฟังที่จะน้อมนำไปปฏิบัติ แต่ว่าในช่วงนี้ก็ยังไม่ถึงข้อปฏิบัติในอริยสัจสี่นะเพียงแค่อาตมานำเรื่องอริยสัจสี่ ที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกในบริเวณวรรคนี้นะอ่านให้ญาติโยมได้ฟัง ข้อความโดยย่อก่อนโยม นะ ต่อไปในวันต่อไปก็ค่อยๆฟังรายละเอียดว่าทุกข์คืออะไรสมุทัยคืออะไรนิโรธมรรคคืออะไรโยม ส่วนนี้ก็จบลงไว้แต่เพียงเท่านี้นะโยมนะว่าด้วย การ ได้อัตภาพของความเป็นมนุษย์ได้ยากแสนยากเป็นต้นโยม ทีนี้ เมื่อ ตรัสรู้อริยสัจสี่แล้วเนี่ย จะเป็นอย่างไรโยมก็ฟังอีกนะสูตรตรงนี้ ท่านแสดงอานิสงส์ ของการตรัสรู้อริยสัจสี่ไว้หลายสูตรมากแถวๆนี้นะ ทุกข์ของพระอริยบุคคล หมดไป มากกว่าที่เหลือ ปฐมสิเนรุสูตร ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนบุรุษเก็บก้อนหิน ประมาณเท่า เมล็ดถั่วเขียว เจ็ดก้อนแห่งขุนเขาสิเนรุ เธอจะสำคัญความข้อนั้นเป็นไฉน ก้อนหินประมาณเท่าเมล็ดถั่วเขียวเจ็ดก้อน ที่บุรุษเก็บแล้ว กับขุนเขาสิเนรุอย่างไหนจะมากกว่ากันโอ้โหโยม <laughs> ถั่วเขียวเจ็ดเม็ดนะเทียบกับเขาสิเนรุใหญ่โยมอันไหนจะใหญ่จะมากกว่ากัน ภิกษุทั้งหลายกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญขุนเขาสิเนรุ มากกว่า ก้อนหินประมาณเท่าเมล็ดถั่วเขียวเจ็ดก้อนที่บุรุษเก็บแล้วน้อยกว่าเมื่อเทียบกับขุนเขาสิเนรุราชแล้ว ก้อนหินประมาณเท่าเมล็ดถั่วเขียวเจ็ดก้อนที่บุรุษนั้นเก็บไว้แล้วย่อมไม่ถึงซึ่งการนับการเปรียบเทียบ หรือแม้ส่วนแห่งเสี้ยว ก็จริงนะโยมนะคงจะเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอก ดูก่อนภิกษุทั้งหลายทุกข์ของบุคคลผู้เป็นอริยสาวก โยมฟังนะบุคคลที่ตรัสรู้อริยสัจสี่แล้วนะ สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิคือเห็นพระนิพพานละสักกายทิฏฐิความยึดถือว่าเป็นสัตว์บุคคลความยึดถือว่าเป็นอัตตาตัวตนนะที่เรียกว่าสมบูรณ์ด้วยทิฏฐิเนี่ย เรียกว่าละสักกายทิฏฐิความถือตัวถือตนแล้วนะโยม ผู้รู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับทุกข์นี้ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับทุกข์ ที่สิ้นไปอืมอันนี้คือทุกข์ของพระอริยบุคคลเนี่ย ที่สิ้นไปแล้วนะ ที่สิ้นไปแล้วที่หมดไปแล้วมากกว่า ที่ยังเหลือมีประมาณน้อย ย่อมไม่ถึงซึ่งการนับการเปรียบเทียบหรือแม้ส่วนเสี้ยวเมื่อเทียบกับกองทุกข์ อันมีใน ในก่อนที่สิ้นไปหมดไปแล้ว อย่างสูงเพียงเจ็ดชาติฉันนั้นเหมือนกันโอ้ตรงนี้ท่าน อุปมา โยมคือว่าบุคคลที่ตรัสรู้เป็นพระอริยบุคคลเบื้องต้นนะคือพระโสดาบันเนี่ย ท่านบอกว่า ทุกข์ของพระโสดาบันที่หมดไปเนี่ยเหมือนกับ ขุนเขาสิเนรุนะโยมนะ เหมือนกับขุนเขาสิเนรุ ทุกข์ที่หมดไปโยมแต่ทุกข์ที่เหลืออยู่น้อยมากเลย ทุกข์ที่เหลืออยู่ก็ประมาณกับเมล็ด ถั่วเขียวเจ็ดเมล็ดโยมนะ เพราะอะไรเพราะว่าพระ อริยบุคคลเบื้องต้นคือพระโสดาบันเนี่ยท่านก็จะเกิดเพียงแค่เจ็ดชาติเท่านั้นเองโยม อย่างมากก็เพียงแค่เจ็ดชาตินะ แทนที่ท่านจะเกิดในวัฏสงสารมากมายนับภพชาติไม่ถ้วนโยม แต่เมื่อท่านบรรลุเป็นพระอริยบุคคลแล้วเนี่ยท่านก็จะเกิดเพียงแค่เจ็ดชาติคือทุกเพียงเล็กน้อยนิดหน่อยเหมือนกับ เมล็ดถั่วเขียวเจ็ดเมล็ดส่วนทุกข์ที่หมดไป ทุกข์ที่หมดไปเพราะการตรัสรู้อริยสัจสี่เหมือนกับ ขุนเขาสิเนรุซึ่งเปรียบเทียบกันไม่ได้เลยโยม แสดงว่าอานิสงส์ของการตรัสรู้อริยสัจสี่เป็นพระโสดาบันนี้ มีคุณมากมายมหาศาลเหลือเกินโยม ทำให้ทุกข์หมดไปจนเหลือเพียงแค่นิดเดียว อันนี้เพราะฉะนั้นแหละ เธอทั้งหลาย พึงทำความเพียรเพื่อรู้ตามความเป็นจริงว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับ ทุกข์นี้ข้อปฏิบัติให้เข้าถึงความดับ ทุกข์ อันนี้ก็ข้อความ โยมเชิญชวนให้ ภิกษุทั้งหลายแล้วก็พวกเราทั้งหลายเนี่ยพยายามที่จะตรัสรู้อริยสัจสี่นะโยมจะได้ทำ ทุกข์ให้หมดไปโยมนะทุกข์หมดไปนั้นมีมากกว่าต่อมาก็สูตรที่สองนะ อาจทุกข์ของพระอริยบุคคลหมดไปมากกว่าที่เหลือก็ข้อความคล้ายๆกันเลยโยมนะ อันนี้อุปมาเหมือนกับก้อนหิน ก้อนหินเจ็ดก้อนโยม คล้ายๆกับสูตรที่ผ่านมา ต่อมาอันนี้อุปมาเหมือนกับ ฝุ่นที่ปลายเล็บโยม ฝุ่นที่ปลายเล็บพระองค์ก็ส่งเอาปลาย พระนขาปลายเล็บช้อนฝุ่นขึ้นมาเล็กน้อยแล้วก็ถามว่าฝุ่นในปลายเล็บเรากับแผ่นดินใหญ่อันไหนจะมากกว่ากันนะ ภิกษุก็ทูลว่าฝุ่นที่ปลายเล็บ ปลายหน้าขาพระองค์มีน้อยนะ แต่แผ่นดินใหญ่นั้นมีมากไม่ถึงซึ่งการเปรียบเทียบ พระองค์ก็ได้ทรงตรัสว่าเนี่ยทุกข์ของพระโสดาบัน หรือพระอริยบุคคลผู้สมบูรณ์ด้วยทิฏฐิหมดไปเนี่ยเหมือนกับแผ่นดินใหญ่ ส่วนทุกข์ที่เหลืออยู่เนี่ย ก็ประมาณเท่าฝุ่นในปลายเล็บของพระพุทธเจ้านะโยมนะ ทุกข์ที่เหลืออยู่ของพระโสดาบันก็คือเกิดอีกไม่เกินเจ็ดชาตินั่นเองนะแล้วก็สุดท้ายแล้วก็ ชักชวน ให้ภิกษุทั้งหลายนั้นทำความเพียรเพื่อที่จะตรัสรู้อริยสัจสี่โยม ต่อมาก็ ทุกข์ของพระอริยะเท่ากับน้ำ ในปลายหญ้าคานะโยมนะตรงนี้ท่านก็อุปมาคล้ายๆกันว่าสระโบกขรณีใหญ่เนี่ย กว้างยาวห้าสิบโยชน์นะโยมนะ เอาปลายหญ้าคาจุ่มลงไปแล้วน้ำติดมาที่ปลายหญ้าคาเนี่ย พระองค์ก็ทรงตรัสถามว่าน้ำในปลายหญ้าคากับน้ำในสระใหญ่อันไหนจะมากกว่ากัน น้ำในปลายหญ้าคาก็ไม่ถึงซึ่งการเปรียบเทียบกับน้ำในสระใหญ่ พระองค์ก็ได้ทรงตรัสว่าน้ำในสระ เหมือนกับทุกข์ของพระอริยบุคคลที่หมดไปนะ ส่วนน้ำใน ปลายหญ้าคาเนี่ย ที่ยังมีอยู่ก็เหมือนกับทุกข์ของพระโสดาบันที่ยังเหลืออยู่เพราะจะต้องเกิด อีกเจ็ดชาติซึ่งก็ถือว่าไม่มากเมื่อเปรียบเทียบกับวัฏสงสารอันยืดยาวนานนะโยม แล้วก็ สุดท้ายก็ ชักชวนให้ภิกษุทั้งหลายกระทำความเพียรเพื่อตรัสรู้อริยสัจสี่นะ ต่อมาก็หยดน้ำโยม หยดน้ำนิดเล็กๆกับแม่น้ำใน กับน้ำในแม่น้ำห้าสายโยมข้อความตรงนี้ ต่อมา ข้อความก็คล้ายๆกัน ต่อมาก้อนดินโยม ก้อนดินเท่าเม็ดกระเบานะโยมนะ กับแผ่นดินใหญ่ หยดน้ำกับ มหาสมุทรโอ้โหโยมวันนี้ มหาสมุทรมาเปรียบเทียบกับ หยดน้ำสองสามหยดนะโยมนะ ทุกข์ของพระโสดาบันที่หมดไปเท่ากับน้ำในมหาสมุทรโยม แต่ทุกข์ที่เหลืออยู่ก็ เท่ากับหยดน้ำสองสามหยด ต่อมา ทุกข์ที่หมดไปเท่ากับขุนเขา เท่ากับขุนเขา แต่ ทุกข์ที่เหลืออยู่ก็ประมาณเท่าเมล็ดพันธุ์ผักกาด เจ็ดเมล็ดโยม อันนี้ก็เป็น คุณของการตรัสรู้อริยสัจสี่ทำให้เป็นพระโสดาบัน หยุดการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารเป็นอุปมาที่พระองค์ทรง อุปมา ให้พวกเราได้เห็นถึงคุณค่า ของการตรัสรู้อริยสัจสี่นะญาติโยมฟังแล้วก็ นำไปพิจารณานะโยมนะว่า โอกาสที่เราจะ ได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ได้ปฏิบัติในศีลสมาธิปัญญา แล้วก็บารมีเราพอที่จะ ปฏิบัติให้บรรลุเข้าถึงความตรัสรู้อริยสัจสี่มีมากน้อยแค่ไหนโยมก็พิจารณาเอาเองก็แล้วกันโยม ถือว่าพวกเราโชคดีมากที่สุดแล้วที่มีโอกาสได้ฟัง คำสอนอันเป็นสัจธรรม ที่พระองค์ทรงตรัสเอาไว้ในพระไตรปิฎกถือว่าเป็นแหล่งธรรมะ แท้ๆของพระพุทธเจ้าเลยทีเดียวโยมนะหลายคนยังไม่รู้จักธรรมะ จากพระไตรปิฎกเลยนะโยมมีโอกาสก็เข้ามาศึกษา โดยเอาไปอ่านที่บ้านก็ได้โยมหรือไม่มีเวลาก็ติดตามรับฟังธรรมะ จากพระไตรปิฎกในรายการนี้ซึ่งอาตมาก็จะทยอยนำ ธรรมะเรื่องราวต่างๆโดยเฉพาะในช่วงนี้ ก็จะนำธรรมะเรื่องของอริยสัจสี่ มาบรรยายโดยละเอียดในวันต่อไปก็จะขยายโดยละเอียดนะเอาละวันนี้เวลาก็หมดลงอีกแล้วโยมอาตมาภาพพระ ปริญญาปริญญาโนผู้ทำหน้าที่บรรยายต้องขอจากลาญาติโยมผู้ฟังไปก่อน ขออุปนให้ญาติโยมผู้ฟังทุกท่าน จงประสบแต่ความสุขความเจริญโดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคน เทอญขอเจริญพร